นิยายแมงมุมตัวน้อยที่ฉันอัญเชิญมากลายเป็นพระสันตะปาปา ตอนที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ บทที่ ยี่สิบเอ็ด การพิจารณาคดีสิ้นสุดลงและจักรวาลเล็กๆของไบบี้ดงก็ปะทุขึ้นเศษสิบส่วนสิบเล่มใหม่น่าสะสม มันจบแล้วทำไมถึงมีราชาอสรพิษเลื้อยอยู่ที่นี่ เมื่อมองไปที่พฤติกรรมที่ปรากฏต่อหน้าเขาบิงคิงยันรู้สึกสิ้นหวังเล็กน้อยในขณะนี้ ไม่ใช่ว่าเธออ่อนแอแต่ความแตกต่างนั้นชัดเจนเกินไป เพราะราชาอสรพิษเลื้อยตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ร้ายอีกต่อไป แต่ระดับ monster พูดอย่างมีเหตุผลมันไม่ควรอยู่ที่นี่ ข้อบกพร่องนี้ใหญ่เกินไปถ้าฉันออกไปได้ฉันต้องรับผิดชอบบริษัทในพื้นที่นี้และพามันล้มละลายไปด้วย ถ้าคุณเชื่อฉันเรายังไม่จบเมื่อได้ยินคำพูดของบิงคิงยันทังโมก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย หากบิงคิงยันสามารถร่วมมือกับเขาได้ในตอนนี้ยังมีโอกาสที่จะชนะ แต่ถ้าบิงคิงยันยอมแพ้ก็ยังมีโอกาสแต่มันจะยากขึ้นเล็กน้อย ทังโมปัจจุบันใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเพราะแม้ว่าปัจจุบันไบบี้ดงจะยังห่างจากวอร์คราฟอยู่เล็กน้อย แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เสียทีเดียวมีโอกาสนั่นคือการให้ไบบี้ดงทำการทดลองให้เสร็จสิ้นและได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นอันดับที่แปด การอัปเกรดอันดับติดต่อกันสามครั้งสามารถเพิ่มมิติที่สี่ของไบบี้ดงได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ รวมเป็นหกร้อยด้วยพรทั้งหกร้อยประการนี้บีบีดงจึงมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะท้าทายราชาอสรพิษไอวี่ ท้ายที่สุดแม้ว่าราชางูเลื้อยจะแข็งแกร่งมากแต่จริงๆแล้วไม่มีหน้าไพ่ในวอร์คราฟ มันคือความมีอยู่ของก้นบึ้งคุณต้องการให้ฉันทำอะไร เมื่อได้ยินคำพูดของทังโมแม้ว่าบิงคิงยันจะรู้สึกว่ามันบ้าไปหน่อยที่เชื่อในตัวน้องชาย แต่เธอไม่มีทางเลือกสิ่งที่ฉันต้องการให้คุณทำนั้นง่ายมากนำสัตว์อัญเชิญของคุณและช่วยฉันต่อต้านไอวี่สเนคคิงสักสองสามวินาที ในครั้งเดียวเมื่อได้ยินคำพูดของทังโมบิงคิงยันต้องการยืนยัน แต่เห็นได้ชัดว่าราชาอสรพิษไม้เลื้อยไม่ยอมให้เวลานี้ เข้าสู่ระดับของวอร์คราฟสติปัญญาของเขาพัฒนาขึ้นมาก เซียวปี้หยุดเขาด้วยเครื่องดื่มเบาๆงูเขียวข้างบิงคิงยันรีบออกไป และตอนนี้ทังโมก็พร้อมที่จะฆ่ากับไบบี้ดงแล้ว ตามความคิดของเขาสัตว์อัญเชิญของบิงคิงยันอยู่ในลำดับที่สิบและคิงเต็งสเนคคิงควรให้ความสนใจกับเขาเป็นอันดับแรก อย่างไรก็ตามเขาคิดผิดคิงคิงเต็งสเนคที่เอนตัวไปนั้นกำลังเล็งไปที่ไบบี้ดง ก่อนที่ไบบี้ดงจะไม่ขยับเขาก็ไม่ขยับเช่นกัน ตอนนี้ไบบี้ดงย้ายไปเขาก็เช่นกัน อย่างไรก็ตามเขาไม่สนใจสัตว์ร้ายระดับสิบที่กำลังโจมตีเขา บูมด้วยเสียงที่เบาไบบี้ดงที่ไม่ได้เตรียมตัวก็ถูกกระแทกขึ้นไปในอากาศโดยตรงอ เมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของทังโมก็แดงเล็กน้อยเช่นกัน อย่างไรก็ตามในตอนที่เขากำลังจะเริ่มแผนสำรองและซื้อเวลาให้บีบีดงต่อไป ในระยะไกลงูไม้เลื้อยที่จ้องมองถังโมเป็นเวลานานพุ่งเข้าหาเฟย เห็นแล้วแทบจะกัดในเวลานี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น มาพร้อมกับเสียงโหยหวนที่ค่อนข้างน่าสมเพชใบบี้ดงที่ถูกทุบลงไปที่พื้นรีบออกไปทันที ในขณะเดียวกันรูปร่างหน้าตาของเธอก็เปลี่ยนไปแน่นอนว่านี่คือการเปิดโหมดการต่อสู้ แน่นอนนั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือเมื่อบีบีดงรีบออกไปก็มีเส้นไหมจำนวนมากเช่นกัน เห็นได้ชัดว่านี่คือทักษะแรกของเธอการปั่น แต่เส้นไหมที่คายออกมาตอนนี้ไม่ใช่สีขาวบริสุทธิ์ ค่อนข้างจะเป็นสีเขียวนี่คือคอมโบความทุกข์ของทังโมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับจักรวาลเล็กๆของเธอโดยตรง ในทันทีรวมถึงราชาอสรพิษไอวี่และอสรพิษไอวี่ที่ต้องการโจมตีถังโม ฆาตกรทั้งหมดเกือบสามสิบคนถูกห่อตัวและการพิจารณาคดีก็เช่นกันในขณะนี้เสร็จสิ้นแล้ว บทที่ ยี่สิบสอง การแสดงที่ไม่คาดคิดจากไบบี้ดงเศษหนึ่งส่วนสิบหนังสือใหม่สำหรับคอลเลกชันดอกไม้ หลังจากที่ไบบี้ดงยิงใยแมงมุมด้วยพิษระดับดีเยี่ยมและเข้าไปพัวพันกับสัตว์ดุร้ายสามสิบตัวและราชางูเลื้อย ยกเว้นสัตว์อสูรราชาอสรพิษเถาวัลย์เขียวสัตว์ร้ายที่เหลือตายในทันที ในเวลาเดียวกันเสียงในหูของถังโมก็เริ่มดังขึ้นคุณเสร็จสิ้นการทดลองกับไบบี้ดงความโปรดปรานของไบบี้ดงที่มีต่อคุณบวกหนึ่งประสบการณ์ของไบบี้ดงบวกสองศูนย์ศูนย์ ขอแสดงความยินดีกับไบบี้ดงที่เสร็จสิ้นการทดสอบที่สามการเปิดตัวสายเลือดระดับแปดที่ประสบความสำเร็จและขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับหีบสมบัติเงินจักรพรรดิแมงมุมแห่งความตายสายเลือดระดับพระเจ้า ราชาแมงมุมแห่งความตายเมื่อได้ยินชื่อของสายเลือดระดับเทพทังโมก็ตกตะลึงโดยไม่รู้ตัวเช่นกัน สิ่งนี้ไม่ใช่ใบบี้ดงของโลกนั้นหรือไม่ซึ่งเป็นหนึ่งในสองวิญญาณการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่เขามี ถ้าใช่ก็เหมาะมากแต่ตอนนี้ทังโมไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ จักรพรรดิแมงมุมแห่งความตายถูกเขาทิ้งชั่วคราวหลังจากนั้นสายเลือดของใบบี้ดงก็ได้รับการอัปเกรดเป็นระดับรองลงมาโดยตรง เนื่องจากการทดลองใช้เสร็จสิ้นแล้วโปรโมชั่นนี้จึงไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ สายเลือดได้รับการปรับปรุงและแมงมุมตัวน้อยก็เลื่อนขั้นจากระดับสูงระดับเก้าเป็นระดับต่ำระดับแปดได้สำเร็จ คุณช่วยลิตเติ้ลสไปเดอร์พัฒนาสายเลือดของเขาความแข็งแกร่งบวกสี่สิบร่างบวกสี่สิบความว่องไวบวกสี่สิบจิตวิญญาณบวกสี่สิบประสบการณ์บวกแปดร้อย พอได้แล้วเมื่อมองไปที่ค่าประสบการณ์แปดร้อยที่ได้รับหลังการเลื่อนตำแหน่งรอยยิ้มก็เปล่งประกายในดวงตาของทังโม แล้วสายเลือดได้รับการปรับปรุงและแมงมุมตัวน้อยก็เลื่อนขั้นจากระดับแปดที่รองลงมาเป็นระดับแปดได้สำเร็จ สายเลือดดีขึ้นและแมงมุมตัวน้อยก็เลื่อนขั้นจากระดับกลางขั้นที่แปดไปสู่ระดับสูงขั้นที่แปดได้สำเร็จ คุณช่วยลิตเติ้ลสไปเดอร์พัฒนาสายเลือดของเขาความแข็งแกร่งบวกสี่สิบร่างกายบวกสี่สิบ คุณช่วยลิตเติ้ลสไปเดอร์พัฒนาสายเลือดของเขาความแข็งแกร่งบวกห้าสิบร่างกายบวกห้าสิบ อย่าดูที่ทังโมปัจจุบันดูเหมือนจะใช้เวลามาก แต่มันไม่ใช่ ตอนนี้ทังโมตระหนักถึงความสำคัญของเวลาเป็นอย่างมาก ดังนั้นหลังจากที่สายเลือดระดับแปดถูกปลดล็อกมันก็เป็นเพียงเรื่องของความคิดของเขาเอง ไม่แม้แต่วินาทีเดียวก่อนหรือหลังนี่คืออุปนิสัยของเขายิ่งเจอเรื่องร้ายแรงมากเท่าไหร่จิตใจของเขาก็ยิ่งมีสติมากขึ้นเท่านั้น ด้วยนิ้วเท้าที่เบาทังโมซึ่งได้สัมผัสกับอันตรายเช่นกันถอยกลับไปด้านข้างของบิงคิงยัน ปกป้องฉันเผชิญหน้ากับบิงคิงยันทังโมสั่ง บิงชิงหอยานแล้วคุณตั้งใจทำหรือเปล่าบิงคิงยันถามในขณะที่สั่งให้เซียววี่ฆ่าสัตว์ร้ายที่อยู่รอบๆฉันได้ยินมาจากมาสเตอร์ว่าถ้าความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์อัญเชิญกับผู้อัญเชิญนั้นลึกซึ้งพอแล้วถ้าผู้อัญเชิญตกอยู่ในอันตรายสัตว์อัญเชิญก็น่าจะระเบิดด้วยพลังที่เหนือกว่าตัวมันเอง คุณไว้ใจเธอขนาดนั้นเลยเหรอนอกจากนี้เมื่อนางกลายเป็นเช่นนี้นางสามารถเอาชนะราชาอสรพิษไอวี่เขียวได้หรือไม่ เมื่อเห็นว่าทังโมไม่ได้พูดบิงคิงยันจึงพูดต่อ ในเรื่องนี้ทังโมยังคงเพิกเฉยต่อเขาตอนนี้เขาสนใจแต่สถานการณ์การต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาเท่านั้น ที่เหลือคือเมฆทั้งหมดกรีดด้วยความสำเร็จในการก้าวข้ามสายเลือดสู่อันดับที่แปดขนาดดั้งเดิมนั้นค่อนข้างใหญ่ใบบี้ดงอยู่แล้ว นั่นคือจุดที่ใหญ่ขึ้นอีกสามแฉกและในขณะเดียวกันคมที่เปลี่ยนแขนขาทั้งแปดก็คมขึ้นด้วยแอร์ละลายบนลำตัวก็มีสีเข้มขึ้น แต่สิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนคือดวงตาสีแดงคนเหล่านี้ที่เกือบฆ่าถังโมยกโทษให้ไม่ได้ จุพร้อมกับเสียงลมที่พัดแรงบีบีดงก็หายไปพร้อมๆกับที่แขนขาทั้งแปดกลายเป็นสีดำสนิท มันปรากฏตัวอีกครั้งและอยู่ต่อหน้าราชางูชิงเถิงแล้ว คาดไม่ถึงเมื่อมองไปที่ฉากที่อยู่ตรงหน้าเขาทังโมก็ตกตะลึงเล็กน้อยและบิงคิงย่านยังชูดอกซากุระตัวน้อยของเขาราวกับว่าเขาสามารถยัดไข่สองฟองด้วยไม้แป้งทอด ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าฉันมันเกินจริงไปมาก แม้แต่ทังโมคนก่อนก็คิดเพียงว่าใบบี้ดงซึ่งมาถึงอันดับที่แปดควรจะสัมผัสราชางูเลยได้ ทั้งสองคนคู่ก้ำกึ่งแต่ตอนนี้เป็นการสังหารหมู่ฝ่ายเดียว ความหนาของผิวหนังของงูจงอางไม้เลื้อยได้รับการยืนยันมาก่อนแล้ว เมื่อสัตว์ร้ายลำดับที่สิบของบิงคิงย่านโจมตีเขาไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย แต่ตอนนี้ภายใต้คมดาบของใบบี้ดงมีน้ำไหลโดยตรง เป็นการตัดที่ง่ายและด้วยมือเปล่าในชั่วพริบตาราชาอสรพิษไม้เลื้อยขนาดมหึมากลายเป็นชิ้นเนื้อจำนวนนับไม่ถ้วน ฉันรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ราชางูเลื้อยแต่เป็นแตงกวาที่เติบโตและเติบโต ท้องฟ้าฝนตกเป็นเลือดตอนที่สองสามยาพิษทำให้ปิงชิงหอยันตกใจนำมันกลับไปที่หอพักโดยตรงเศษสองส่วนสิบหนังสือใหม่สำหรับการสะสมดอกไม้ คุณและใบบี้ดงเอาชนะคิงเต็งสเนคิงได้แบบก้าวกระโดดความแข็งแกร่งของใบบี้ดงบวกห้าประสบการณ์บวกสามศูนย์ศูนย์และคุณได้รับหีบสมบัติทองแดง ด้วยราชาอสรพิษเลื้อยกลายเป็นฝนเลือดระบบยังส่งพรของมันเอง สัตว์อัญเชิญของคุณทำไมอย่าถามแค่ทำความสะอาดสิ่งเหล่านี้แล้วพูดเรื่องนี้ เมื่อบิงคิงยันต้องการถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับใบบี้ดงของเขา ทางโมพูดอะไรบางอย่างขัดจังหวะเธอแม้ว่าคิงเต็งสเนคิงจะผายลมแต่สัตว์ร้ายที่อยู่รอบๆพวกเขาก็ไม่ได้แยกย้ายกันไป ประมาณการเบื้องต้นใส่หนึ่งหรือสองพันยังคงเป็นวิกฤตครั้งใหญ่สำหรับพวกเขา ขวาเมื่อได้ยินคำพูดของทางโมเขามองไปที่บิงคิงยันโดยรอบและพยักหน้า จากนั้นการสังหารหมู่ฝ่ายเดียวก็เริ่มขึ้นใบบี้ดงซึ่งกลายเป็นอันดับแปดอันดับต้นๆนั้นเห็นได้ชัดว่ามีอำนาจเหนือในการจัดการทักษะของเขาเอง ก่อนหน้านี้เขาสามารถพ่นใยแมงมุมไปยังเป้าหมายครั้งละสามสิบตัวเท่านั้น แต่ตอนนี้สามารถตีได้เต็มร้อยในเวลาเดียวกัน เมื่อรวมกับระดับพิษที่ยอดเยี่ยมแล้วมันสามารถฆ่าชีวิตของสัตว์ร้ายนับร้อยได้ด้วยกระสุนนัดเดียว เรียกได้ว่าเป็นสัตว์เกี่ยวข้าวและเห็นได้ชัดว่าเซี่ยวบี้ของบิงคิงย่านนั้นไม่ได้ด้อยกว่าในการโจมตีแบบกลุ่ม ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นสัตว์ร้ายลำดับที่สิบและทุกครั้งที่คุณเคลื่อนไหวคุณจะต้องล้มลงอย่างมากอย่างแน่นอน ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีกระแสน้ำของสัตว์ร้ายก็ลดลง สิ่งที่เหลืออยู่ในจุดนั้นคือสัตว์วิเศษและซากศพของสัตว์ร้ายเกือบพันตัว น่าเสียดายเพียงอย่างเดียวคือพิษของใบบี้ดงค่อนข้างเอาแต่ใจ ซากศพที่ทิ้งไว้ข้างหลังนี้ไม่ได้มีค่ามากมาย มีคริสตัลเวทมนต์จริงๆ หลังการต่อสู้การทำความสะอาดสนามรบเป็นเรื่องปกติ และที่สำคัญที่สุดคือราชางูเลื้อย คริสตัลวิเศษเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในร่างกายของวอร์คราฟ และสิ่งนี้ไม่มีในวอร์คราฟทุกตัวขึ้นอยู่กับโชค ใหม่รับไปสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี เมื่อพูดเช่นนี้บิงคิงยันก็โยนคริสตัลวิเศษไปที่ทังโม แม้ว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์มากสำหรับเธอ แต่เธอยังแยกออกได้ว่าอะไรเป็นของเธอและอะไรไม่ใช่ของเธอ ยิ่งกว่านั้นสัตว์อัญเชิญของทังโมนั้นแข็งแกร่งมาก เธอไม่กล้าสร้างปัญหา แล้วก็มีหนังงูเอ็นงูและเลือดงู เนื่องจากบิงคิงยันเป็นทหารผ่านศึกเขาจึงริเริ่มเพื่อช่วยทังโมจัดการกับมัน ยังไง ฉันช่วยเธอมากขนาดนี้เธอไม่ควรแสดงมันออกมาเหรอ ขอเนื้อมันหน่อยได้ไหม บิงคิงยันหันหน้าไปทางทังโมพูดเบาๆ หลังจากประสบชีวิตและความตายด้วยกันและได้รับการช่วยเหลือเพราะทังโม ทัศนคติของเธอที่มีต่อทังโมก็ดีขึ้นอย่างมากเช่นกัน อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ความสุภาพผิวเผินอย่างที่เคยเป็นอีกต่อไป แต่ความจริงแล้วมันเย็นชาในหัวใจขององค์การปฏิเสธผู้คนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ อะไรก็ตามแต่ยาพิษนี้ไม่ต้องห่วงฉันมีวิธีแก้ ไม่เป็นไร ในเรื่องนี้ทังโมก็เห็นด้วยเช่นกัน ท้ายที่สุดผู้คนก็ช่วยเหลือและพวกเขาก็น่าสนใจเช่นกัน และสิ่งที่เขาชอบที่สุดคือคนฉลาด หลังจากการแจกจ่ายที่สมเหตุสมผลเซี่ยวบี้ของบิงคิงยันเริ่มกินมันหลังจากจัดการกับสารพิษบนเนื้อของคิงเต็งสเนคคิง ทังโมและบิงคิงยันเลือกสิ่งที่มีประโยชน์จากซากสัตว์ที่เหลือ เมื่อเสี่ยวบีทนไม่ได้อีกต่อไปทั้งสองคนก็หยิบเนื้อจากราชางูเถาวัลย์เขียวเล็กน้อยแล้วจากไป น่าเสียดายเพียงอย่างเดียวคือมีสี่คนเมื่อพวกเขามา เมื่อพวกเขากลับมาก็เหลือเพียงสองคน นอกจากอูเหมิงแล้วชายอีกคนก็ไม่กลับมาเช่นกัน ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดควรตายด้วยน้ำมือของราชาอสรพิษเถาวัลย์เขียว หลังจากรออยู่พักหนึ่งร่างของทั้งสองก็ยังไม่ปรากฏและบิงคิงยันก็ถอนหายใจเช่นกัน อย่างไรก็ตามไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในการแสดงออกของเขา แน่นอนมิตรภาพไม่ลึกซึ้ง งั้นเรากลับก่อนนะ บิงคิงหันหน้าไปทางทังโมแล้วส่งเสียง สำหรับข้อเสนอนี้ทังโมไม่ปฏิเสธโดยธรรมชาติ หลังจากกลับมาที่เจียงเฉิงผ่านทาง teleportation array อีกครั้งทั้งสองคนที่เหนื่อยเล็กน้อยอยู่แล้วโดยธรรมชาติไม่ได้พักมากเกินไป กลับไปที่โรงเรียนทันที แต่เมื่อบิงคิงยันเพิ่งขับรถกลับไปโรงเรียนและจอดรถ ใยแมงมุมตกลงมาที่คอของเธอในบางครั้ง น้องชายหอพักของคุณอยู่ที่นี่ ก่อนที่เขาจะพูดจบบิงคิงยันก็หมดสติไป จากนั้นทังโมซึ่งลงจากรถก็ถูกดึงออกจากห้องโดยสาร ด้วยวิธีกอดเจ้าหญิงเขาจึงพาเขากลับไปที่หอพักของเขา แม้ว่าบางคนจะเห็นมันระหว่างทาง แต่โดยพื้นฐานแล้วพวกเขายิ้มให้ทังโมอย่างคลุมเครือ ยังอิจฉาเล็กน้อย ท้ายที่สุดแม้ว่าพวกเขาจะไม่เห็นใบหน้าของบิงคิงยันแต่จากรูปร่างและผิวหนังที่เปิดเผยเหมือนเกล็ดน้ำแข็ง ยังอนุมานได้ว่ารูปร่างหน้าตาของสาวคนนี้น่าจะดีมาก เห็นได้ชัดว่าผู้ชายคนนี้เป็นเศษไม้ทำไมจึงมีซุ้มกะหล่ำปลีที่มีน้ำอยู่ มันไม่ยุติธรรม บทที่ ยี่สิบสี่ วางแผนกักขังบิงคิงยัน เศษสามส่วนสิบหนังสือใหม่น่าสะสมดอกไม้ มันค่อนข้างหนัก กลับมาที่หอพักหลังจากโยนบิงคิงยันลงบนชวงของเขา ทังโมก็บ่นโดยไม่รู้ตัว ท้ายที่สุดบิงคิงยันก็ยังดูผอมส่วนบั้นท้ายและหัวใจของเธอก็อวบอิ่มเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหัวใจของเขา เมื่อเจ้าหญิงกอดเขาในตอนนี้มันค่อนข้างอึดอัดสำหรับเขา อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าฉันรู้สึกแย่นะมันเป็น ไอระวังคำพูดและการกระทำให้ดี ตกลงฉันจะรบกวนคุณอยู่ที่นี่กับฉันอีกสองสามวันข้างหน้า ทังโมลูบใบหน้าที่ซีดเล็กน้อยของบิงคิงยันและพึมพำกับตัวเอง ในความเป็นจริงไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนนิสัยเสียที่บิงคิงยันตกตะลึงในตอนนี้ แต่ไม่มีทาง ใครบอกให้เธอรู้มากเกินไป ดังนั้นก่อนที่ทังโมจะได้รับ summoning โตเม่เธอสามารถถูกคุมขังได้เท่านั้น ท้ายที่สุดสิ่งที่สุคิงเก้บอกเขาก่อนหน้านี้นั้นชัดเจนมาก ตอนนี้เพื่อเรียกหนังสือตระกูลใหญ่ได้บ้าไปแล้ว และในเวลานี้ถ้าพวกเขารู้ว่าทังโมมีความสามารถในการฆ่าวอร์คราฟ นั่นจะมาหาเขาด้วยปัญหาอย่างแน่นอน และอาจมีหลายบริษัทรวมกันเพื่อว่าจ้างเขาโดยไม่ประนีประนอม ท้ายที่สุดเพื่อฆ่าสัตว์ประหลาดเพียงลำพังการทดสอบครั้งแรกก็พูดได้ว่าเป็นความแน่นอน นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการเห็นแน่นอนพวกเขายินดีที่จะเป็นเพื่อนกับอัจฉริยะ แต่ต่อหน้า Summoning Collection อัจฉริยะทั้งหมดคือเมฆที่ลอยอยู่ จุลภาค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 จุดจุด ขอโทษนะมีอะไรที่นี่ที่สามารถปิดผนึกความแข็งแกร่งของผู้อัญเชิญเหล็กดำระดับสิบเพื่อที่เธอจะไม่สามารถเรียกสัตว์อัญเชิญของเธอเองได้หรือไม่ หลังจากออกจากหอพักทังโมก็ตรงไปที่ร้านวอร์คราฟ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะอยู่เคียงข้างบิงคิงยันทุกวันดังนั้นเขาจึงต้องการอุปกรณ์บางอย่างที่สามารถยับยั้งเธอได้ ปิดผนึกความแข็งแกร่งของผู้อัญเชิญลำดับที่สิบเหล็กดำ เมื่อได้ยินคำพูดของทังโมเสมียนก็มองเขาแปลกๆแต่ไม่ได้พูดอะไรมากเธอนั่งยองๆแทนแล้วหยิบกุญแจมือคู่หนึ่งออกมา นี่คือกุญแจมือคู่หนึ่งที่ปรมาจารย์เฟงคิงเชงสร้างขึ้นเนื่องจากเรื่องเพศของเขาเมื่อเขายังเด็กผู้อัญเชิญที่ต่ำกว่าทองแดงจะสูญเสียพลังทั้งหมดหากพวกเขาถูกใส่กุญแจมือ มันจะกลายเป็นสามจุดที่อ่อนแอกว่าผู้หญิงทั่วไปแต่สิ่งนี้ไม่ถูกราคาประมาณห้าหมื่นเหรียญวิญญาณคุณแน่ใจหรือว่าต้องการมัน เสมียนถามต่อหน้าทังโมห้าหมื่นเมื่อได้ยินราคานี้ดวงตาของทังโมก็กระตุกเล็กน้อย จะบอกว่าไม่ทุกนั้นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ทังโมไม่มีทางเลือก ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าห้าหมื่นจะมากกว่าแต่บีบีดงก็สามารถฆ่าสัตว์ประหลาดได้แล้ว และนี่ยังคงเป็นใบบี้ดงที่ไม่ได้ดูดซับ Dead Spider Emperor สายเลือดระดับเทพ หากสิ่งนี้ถูกดูดซับการฆ่าวอร์คราฟระดับต่ำนั้นไม่ง่ายเหมือนการหั่นผักและแตง ในเวลานั้นห้าหมื่นเป็นเพียงเรื่องขององค์การฆ่าไม่กี่ ฉันต้องการรูดบัตรของคุณจ่ายมือเดียวจัดส่งมือเดียว เมื่อการ์ดของทังโมหายไปห้าหมื่นหยวนกุญแจมือที่ชื่อว่า Young and Immoral และสลักคำว่าทำทุกวิถีทางก็ตกอยู่ในมือของทังโม เขาไม่มีหมึกและรีบกลับไปที่ห้องนอนพร้อมกุญแจมือจากนั้นก็อบมือของบิงคิงยันเข้าด้วยกัน ไม่ต้องพูดถึงหลังจากอบเสร็จบิงคิงยันก็มีความอ่อนโยนที่ฉันยังรู้สึกสงสารอยู่ อัพหน่อยอัพหน่อยบทที่ยี่สิบห้าภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณพุ่งสูงขึ้นสายเลือดระดับเทพราชาแมงมุมแห่งความตายเศษสี่ส่วนสิบเล่มใหม่น่าสะสมดอกไม้ ทุกอย่างผ่านการประมวลผลแล้วขั้นตอนต่อไปคือการนับจำนวนการเก็บเกี่ยว สิ่งแรกที่ถังโม่หยิบออกมาคือหีบสมบัติสองใบหีบสมบัติทองแดงสำหรับฆ่าราชาอสรพิษไอวี่และหีบสมบัติเงินสำหรับเสร็จสิ้นการพิจารณาคดี ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านที่เปิดหีบสมบัติทองแดงและได้รับขวดยาหลอมร่างกายขั้นต้นและขวดยารวบรวมวิญญาณขั้นต้น ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่เปิดหีบสมบัติเงินและได้รับขวดยาหลอมร่างกายระดับสูงทักษะการต่อสู้การล่มสลายที่รุนแรงแปดครั้ง ยาเม็ดหลอมร่างกายหลังจากทานยาเม็ดหลอมร่างกายคุณสามารถเสริมสร้างร่างกายของคุณและโรงเรียนมัธยมต้นคุณภาพสูงจะเพิ่มร่างกายของคุณหนึ่ง สามและห้าตามลำดับยาจูหลิงหลังจากทานยาจูหลิงคุณสามารถปรับปรุงของคุณเองได้ความแข็งแกร่งทางจิตใจและโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นคุณภาพสูงจะเพิ่มจิตวิญญาณของคุณหนึ่ง สามและห้าตามลำดับทักษะการต่อสู้ยุคบาจิหลังจากฝึกฝนจนจบหนึ่งหมัดประกอบด้วยพลังแห่งความมืดแปดชั้นและพลังนั้นไม่ธรรมดา ทำได้ดีนี่เมื่อหีบสมบัติเปิดออกดวงตาของทังโมก็สว่างขึ้นเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นว่าระบบกำลังจัดการกับสิ่งเหล่านี้ ครั้งนี้เขาออกไปเขารู้ซึ้งแล้วว่ากำลังลากเท้าหนักแค่ไหน แม้ว่านี่จะเป็นเรื่องปกติสำหรับ summoner แต่ถังโม่ยังคงต้องการเสริมความแข็งแกร่งของตัวเอง และการปรากฏตัวของสิ่งเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าเป็นผลที่ตกลงมาทันเวลาเพียงพอที่จะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาพุ่งสูงขึ้นถึงระดับหนึ่ง ยาหนึ่งขวดมีสิบเม็ดกล่าวคือถ้าเขากินยาสร้างร่างกายทั้งหมด คุณจะสามารถเพิ่มร่างกายของคุณได้เต็มหกสิบคะแนนเปรียบได้กับนักสู้ระดับสามบ้าไปแล้ว หมายเหตุอาณาจักรแห่งนักรบแบ่งออกเป็นนักรบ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 ผู้ยิ่งใหญ่ราชานักรบนักรบนักบุญ หีบสมบัติได้สิ้นสุดลงแล้วในขณะนี้ถัดไปคือกำไรที่ใหญ่ที่สุดในช่วงเวลานี้ มันเป็นสายเลือดระดับเทพของไบบี้ดงจักรพรรดิแมงมุมแห่งความตาย คุณรู้ไหมว่าสายเลือดสามัญของโลกและพลังของสายเลือดที่มีชื่อและนามสกุลนั้นอยู่คนละโลกกันอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงสายเลือดระดับเทพตอนนี้ทังโมรู้สึกสงสัยเล็กน้อยว่าไบบี้ดงสามารถเติบโตได้ไกลแค่ไหนหลังจากดูดซับสายเลือดนี้ มันจะบ้าแค่ไหนนี่คือสายเลือดของจักรพรรดิแมงมุมแห่งความตายใช่หรือไม่ เมื่อนำรางวัลออกจากระบบทังโมรู้สึกสับสนเล็กน้อยเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ในมือของเขา เดิมทีเขาคิดว่าสายเลือดหรือบางอย่างอาจคล้ายกับยา แต่เดี๋ยวนะนี่มันอะไรกันน่าเกลียดชะมัดไข่ห่าน แล้วสิ่งนี้ใช้แบบนี้หรือเปล่าในใจของเขาทังโมรู้สึกสับสนเล็กน้อย แต่เมื่อเขากำลังจะถามระบบจู่ๆไบบี้ดงก็ปีนลงมาจากหัวของเขา ที่โปรดของเจ้าตัวน้อยคือไหล่และหัวของเขากรีด หมายความว่าไงใช้ได้ไหมเมื่อได้ยินเสียงเรียกของไบบี้ดงทังโมก็ขยับตัวลงและถามคำถาม เป็นผลให้ไบบี้ดงพยักหน้าจริงๆนั่นทำให้ทังโมประหลาดใจ ในอดีตเขารู้สึกอยู่เสมอว่าบีบีดงสามารถเข้าใจเขาและเธอเป็นคนที่มีจิตวิญญาณมาก แต่นี่เป็นครั้งแรกที่สามารถแลกเปลี่ยนได้จริง ดังนั้นการปรับปรุงสายเลือดทำให้เธอฉลาดขึ้น ในใจของเขาทังโมครุ่นคิด ในขณะเดียวกันไบบี้ดงกอดไม่ได้ที่จะเดินไปที่ไข่ห่าน ไข่ห่านที่อยู่ข้างๆมันบานเหมือนดอกกระดูกดอกไม้จริงๆแอร์แล้วมันก็บานในทันที และที่ใจกลางของไข่ห่านนั้นมีเลือดที่ไหลเยิ้มออกมาอย่างน่าหลงใหล นี่คือสายเลือดของ Dead Spider Emperor ซีดอซีดอ ด้วยการปรากฏตัวของหมู่เลือดนี้บีบีดงนาซึ่งตื่นเต้นมากอยู่แล้วก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก ในขณะที่กระโดดขึ้นและลงเขาตะโกนใส่ทังโม เหมือนจะถามว่าโอเคไหม ไปมันเป็นของคุณ ทังโมหันหน้าไปทางไบบี้ดงพูดด้วยรอยยิ้ม และเมื่อคำพูดของทังโมจบลงไบบี้ดงก็เปิดไฟเคลื่อนย้ายไปที่เลือดและกลืนมัน เห็นได้ชัดว่าก่อนหน้านี้เธอทนหนักไปหน่อย และหลังจากที่ไบบี้ดงกลืนเลือดเข้าไป ไข่ห่านที่กระจัดกระจายก่อนหน้านี้รวมตัวกันอีกครั้งห่อไบบี้ดงไว้ในไข่ห่าน บทที่ ยี่สิบหก ฉันควรเชื่อใจคุณไหม เศษห้าส่วนสิบหนังสือใหม่สำหรับการสะสมดอกไม้ เมื่อมองไปที่ไบบี้ดงที่ห่ออยู่ทังโมก็ไม่กังวล ประการแรกนี่คือผลิตภัณฑ์ระบบจนถึงขณะนี้พี่ชายของระบบยังคงเชื่อถือได้มาก โดยพื้นฐานแล้วไม่มีอะไรผิดปกติ และทัศนคติของไบบี้ดงก่อนหน้านี้ก็ได้อธิบายปัญหาไปแล้ว สิ่งนี้ไม่ควรเป็นอันตรายแก่เขา ดังนั้น โดยธรรมชาติแล้วไม่จำเป็นต้องไม่มีมูลความจริง มันบังเอิญมากที่เขาสามารถใช้ประโยชน์จากเวลาว่างนี้เพื่อพัฒนาตัวเองได้ นำยาสร้างร่างกายออกทางโมกินตัวพื้นฐานก่อน ผลเร็วมาก ทางโมเพิ่งกลืนยาหลอมร่างกายเข้าไปในท้องของเขา กระแสน้ำอุ่นปรากฏขึ้นในช่องท้องส่วนล่างจากอากาศเบาบาง จากนั้นกระแสน้ำอุ่นนี้เริ่มต้นจากช่องท้องส่วนล่างของเขาและกระจายออกไป โดยพื้นฐานแล้วเขาว่ายน้ำทุกตารางนิ้วในร่างกายของเขา มีความรู้สึกแปลกๆอย่างสุดจะพรรณนาความมึนงงนั้น ที่จะบอกว่ามันอึดอัดก็ค่อนข้างดี แต่ถ้าจะบอกว่าเท่จริงๆแล้วมันอึดอัดนิดหน่อย สถานะนี้กินเวลาประมาณสิบนาทีก่อนที่กระแสน้ำอุ่นในร่างกายของทังโมจะหมดลง ร่างกายของฉันดูเหมือนจะดีขึ้นจริงๆ เมื่อรู้สึกถึงสภาพร่างกายของเขาทังโมก็ตื่นเต้นเล็กน้อยเช่นกัน น่าเสียดายเพียงอย่างเดียวคือแผงคุณสมบัติของระบบนี้มีเพียงของใบบิดง เขาไม่สมควรที่จะเป็นเจ้าของดังนั้นทังโมจึงไม่รู้แน่ชัดว่าคุณลักษณะของเขาเป็นอย่างไร คิดอยู่ไม่นาน ยาฝึกร่างกายเม็ดที่สองทังโมก็กลืนมันเข้าไปด้วย หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเต็ม ยาหลอมร่างกายหลักสิบเม็ดทั้งหมดถูกทังโมกลืนเข้าไป เวลานี้ความรู้สึกชัดเจน ท้ายที่สุดร่างกายของทังโมนั้นตายไปเพียงยี่สิบแต้มก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเกือบครึ่งแล้ว ความรู้สึกที่แข็งแกร่งขึ้นนี้ค่อนข้างเจ๋ง ต่อไปนี่คือระดับสูงฉันไม่รู้ว่ามันจะอึดอัดกว่านี้ไหม ยาชำระล้างร่างกายขั้นสูงอีกขวดถูกนำออกจากระบบและถังโมวางแผนที่จะดำเนินการต่อ แต่ในขณะนี้หญิงหนิงก็นึกขึ้นได้ในห้อง ฉันไปอะไรไป ฉันเห็นว่าบิงคิงยันที่เขาล่ามโซ่ไว้กับชวงในที่สุดก็ตื่นขึ้นหลังจากอยู่ในอาการโคม่าประมาณสองชั่วโมง นี่ที่ไหน นอกจากนี้ทำไมฉันถึงรู้สึกเบื่อจัง เมื่อมองไปที่เพดานบิงคิงยันพึมพำด้วยความงุนงง จากนั้นเมื่อเธอต้องการยกมือขึ้นกดขมับเพื่อปลุกตัวเอง บิงคิงยันตื่นขึ้นทันที เพราะเธอพบว่ามือของเธอสามารถยกขึ้นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น มองลงไป นี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อมองไปที่ห่วงในมือของเขาบิงคิงยันก็โง่เขลา ผู้หญิงและผู้หญิงสวยถูกใส่กุญแจมือแบบนี้ แบบนี้ไม่เรียกว่าละเมิดเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าคุณเคย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้บิงคิงยันก็ระเบิดออกและนั่นคือหัวใจขององค์การฆาตกรรม ฉันได้รับความบริสุทธิ์ของฉันมา ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ตอนนั้นเขาอยู่กับน้องชายไม่ใช่เหรอ สัตว์อัญเชิญของเขาแข็งแกร่งมาก ซึ่งสามารถดึงตัวเองจากมือของเขาอย่างเงียบๆต่อหน้าฝูงชน น้องชาย เมื่อบิงคิงยันนึกถึงความคิดของเขาอย่างบ้าคลั่ง เขาก็เริ่มมองไปรอบๆ ทันใดนั้นใบหน้าหล่อเหลาก็ปรากฏต่อหน้าเธอ และคุ้นเคยมากขึ้นเล็กน้อย เมื่อคิดอย่างรอบคอบแล้วคนคนนี้ไม่ใช่หลานชายตัวน้อยของเจ้านายของเขา นั่นคือทังโมน้องชายคนเล็กของเขาเองใช่ไหม ว่าไงนะ เป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นคนทำสิ่งชั่วร้ายนี้กับเขา แต่ทำไม อาจเป็นเพราะฉันค้นพบความลับของเขา เขา เขาต้องการที่จะรับมือกับ Summoning Tome บิงคิงยันสามารถเป็นหนึ่งในอัจฉริยะของคิงชานคอลเลจและสมองนี้สดใสโดยธรรมชาติ ทันทีที่ฉันเห็นทังโมฉันรู้บริบทเกือบทั้งหมดของเรื่องนี้ ฮัลโหลหลับสบายไหม เมื่อเห็นว่าบิงคิงยันตื่นขึ้นทังโมก็ยิ้มและกล่าวสวัสดี ฉันสวัสดีพี่สาวของคุณ สวัสดี เมื่อได้ยินเช่นนี้บิงคิงยันอยากจะกระโดดขึ้นไปทุบเขาจริงๆ รักษาตัวเองแบบนี้และตอนนี้ก็ยังสวัสดีอยู่ ทังโมคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณปล่อยฉันเร็วเข้า ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่บอกความลับของคุณ จะไม่พูดเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของบิงคิงยันทังโมก็ถามกลับ ใช่คุณไม่เชื่อฉันเหรอ อ่า เมื่อได้ยินสิ่งนี้ทังโมยิ้ม ฉันควรเชื่อใจเทอดีไหม เมื่อมองไปที่บิงคิงยันการแสดงออกของทังโมยังคงเหมือนเดิม ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ไบบี้ดงตื่นขึ้นมาลูกสะใภ้กลายเป็นลูกสาว เศษหกส่วนสิบหนังสือใหม่น่าสะสมดอกไม้ ฉันควรเชื่อใจเทอดีไหม เมื่อมองไปที่บิงคิงยันการแสดงออกของทังโมยังคงเหมือนเดิม แน่นอนเธอควรเชื่อฉันฉันเป็นลูกศิษย์ของป้าเธอ เมื่อได้ยินคำพูดของทังโมบิงคิงยันก็ขมวดคิ้ว เธอมีความรู้สึกไม่ดี ถ้าถังโมตั้งใจแน่วแน่ที่จะไม่ปล่อยเธอไป เขาจะไม่โดนขังแบบนี้เป็นเวลาหลายวันไม่ใช่เหรอ นั่นไม่ควรทำให้เธอคลั่งไคล้แล้วเธอไปห้องน้ำแบบนี้ได้ยังไง คุณป้าก็คือคุณป้า ฉันไม่รู้จักคุณ เราพบกันอย่างเป็นทางการในวันนี้เท่านั้น ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นคนยังไงและนิสัยแบบไหน ดังนั้น ฉันไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อคุณ ไม่มีเหตุผลที่จะเดิมพันกับตัวเองเพื่อสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อใช่ไหม เผชิญหน้ากับบิงคิงยันทังโมให้การวิเคราะห์ง่ายๆกับเธอ อย่างไรก็ตามก่อนที่การพิจารณาคดีจะสิ้นสุดลง เขาจะไม่ปล่อยให้บิงคิงพัฒนาประตูนี้ เกิดอะไรขึ้นต่อไปบิงคิงยันจะเกลียดเขาหรือไม่ เท่านั้นก็จะกล่าวแล้ว คุณ เมื่อได้ยินคำพูดของทังโมบิงคิงยันก็ตะลึงเช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้เธอทำอะไรไม่ถูกก็คือเธอไม่สามารถหักล้างคำพูดของทังโมได้ ถ้าตอนนี้เธอเป็นทังโมเธอก็คงทำเช่นเดียวกัน เพราะนั่นคือวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ณ จุดนี้เธอเป็นคนประเภทเดียวกับทังโม ทั้งคู่ชอบที่จะควบคุมโชคชะตาของตัวเองมากกว่าปล่อยให้คนอื่น เฮ้อาจารย์ยังบอกว่าผู้ชายคนนี้ชอบฉันอยู่เหรอ มันชอบฉันนิดหน่อยจริงๆ ว่าแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่ฉันโคม่าคุณไม่ได้ทำอะไรฉันเลยใช่ไหม หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งในที่สุดบิงคิงยันก็ถามคำถามที่เขาอยากรู้มากที่สุด ท้ายที่สุดตอนนี้เธอไม่มีพลังและดูเหมือนว่าเธอจะถูกโยนทิ้งไปจริงๆ ฉันทำอะไรคุณหรือเปล่า คุณหมายถึงแค่นั้นเหรอ เดิมทีทังโมเฝ้าดูบิงคิงยันนอนหลับเป็นเวลานานและต้องการเทน้ำให้เธอสักแก้ว เธอถามคำถามนี้โดยไม่คาดคิด ดังนั้นในขณะที่ถามกลับทังโมจับมือบิงคิงยันเซี่ยวหุย คุณคุณทำอะไร เมื่อรู้สึกถึงมือของทังโมบิงคิงยันก็งุนงง ทำไมคุณตื่นเต้นจัง คุณถามฉันเองแต่คุณไม่ได้ทำให้ชัดเจน ฉันไม่ได้แสดงตัวอย่างให้คุณเห็น วางแก้วน้ำไว้ด้านหลังศีรษะของบิงคิงยันทังโมกล่าวเบาๆ ใครกันใครอยากให้นายสาธิตไอ้อันธพาล บิงคิงยันมองไปที่ทังโมไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้ คุณกินตามอำเภอใจได้แต่ห้ามพูดตามอำเภอใจ คุณเรียกฉันว่าอันธพาลแต่ฉันไม่เคยทำอะไรแบบอันธพาลเลย แล้วฉันไม่เป็นอะไรเหรอ และในฐานะคนคนหนึ่งสิ่งที่ฉันไม่ชอบที่สุดคือการทนทุกข์ คราวนี้ลืมมันไปสักคราวหน้าถ้าพูดอะไรผิดคุณจะต้องรับผิดชอบผลที่ตามมา ฉันกลัวคุณ ฉันกลัวคุณ แม้ว่าคำพูดของทังโมจะไม่ค่อยดีแต่ก็ถือเป็นคำตอบสำหรับคำถามของเธอได้ ไม่ได้ทำกับเธอ ถือได้ว่าเป็นการถอนหายใจเล็กน้อยสำหรับบิงคิงยัน ถ้าอย่างนั้นคุณจะขังฉันไว้นานแค่ไหน เมื่อมองไปที่ทังโมซึ่งกลับไปทำงานอีกครั้งบิงคิงยันถามคำถามสุดท้ายของเขาด้วยเสียงต่ำ อย่างไรก็ตามเมื่อทังโมต้องการตอบเธอ ไข่มีการเคลื่อนไหว ด้วยความแวววาวไข่ก็หายไป สิ่งที่ปรากฏอยู่ในอ้อมแขนของเขากลับเป็นโลลีตัวน้อยที่ทังโมเคยเห็นมาก่อน และพ่อโลลีตัวน้อยหันไปหาทังโมด้วยน้ำเสียงที่เฉียบคมของเธอ อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่ ฟังสองคำนี้ตะโกนโดยไบบี้ดง ทังโมตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ลูกสะใภ้กลายเป็นลูกสาว ไม่เป็นไร บทที่ ยี่สิบแปด คุณลักษณะที่พุ่งสูงขึ้นการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลก เศษเจ็ดส่วนสิบหนังสือใหม่น่าสะสมดอกไม้ แน่สิเมื่อกี้เธอมีดวงตาที่พร่างพราวไม่ใช่เหรอ เมื่อมองไปที่บิงคิงยันที่หลับไปอีกครั้งทังโมก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเช่นกัน แม้ว่าตอนนี้จะไม่ชัดเจนหากไม่มีเขาแต่ทำไมไบบี้ดงถึงทำให้เธอตกใจอีกครั้งก่อนที่เธอจะออกมา แต่เห็นได้ชัดว่าการเคลื่อนไหวนี้ช่วยชีวิตเขาได้มาก มิฉะนั้นบิงคิงยันจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของไบบี้ดง เขาอยากจะคิดเกี่ยวกับการฆ่าคนจริงๆนอกจากนี้ครั้งนี้พลังงานของสายเลือดระดับเทพเป็นสิ่งที่ถังโม่คาดไม่ถึงเล็กน้อย ฉันไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันของคนตัวเล็กนั้นชั่วคราวหรือถาวร อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่มีอะไรสำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการเปลี่ยนชื่อที่บีบีดงเรียกเขาว่า อะไรนะพ่อไม่เป็นไรหรอกพ่อผีหรืออะไรมันไม่คุ้ม โทรหาพี่ชายทังโมหันหน้าเข้าหาคนตัวเล็กในอ้อมแขนของเขาและเริ่มแก้ไข พ่อทังโมโทรหาพี่ชายอืมพ่อหลังจากนั้นไม่กี่นาทีทังโมก็บ้าเล็กน้อย ไม่ว่าเขาจะสอนอย่างไรไบบี้ดงก็แค่อยากเรียกเขาว่าพ่อ และตอนนี้เธอดูเหมือนจะพูดได้เพียงสองคำนี้ พี่ชาย เมื่อถังโมไม่เชื่อในความชั่วร้ายและต้องการลองอีกครั้ง คนตัวเล็กค่อยๆเปลี่ยนกลับสิ่งที่เหลืออยู่คือแมงมุมตัวน้อยและเสื้อยืด แน่ใจนะว่ามันยังเป็นแค่ชั่วคราวอย่างไรก็ตามทังโมไม่ได้หลงทางในเรื่องนี้มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น และตอนนี้เธอเปลี่ยนกลับแล้วทังโมยอมแพ้ชั่วคราวและปล่อยให้เธอเปลี่ยนชื่อ ตอนนี้เขากังวลมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่ไบบี้ดงได้รับหลังจากวิวัฒนาการ ชนกันก่อนหน้านี้จนไม่ได้ยินเสียงเตือนของระบบวิวัฒนาการสายเลือดสายเลือดแมงมุมของไบบี้ดงได้พัฒนาเป็น Dead Spider King สายเลือดระดับพระเจ้าได้สำเร็จ วิวัฒนาการสายเลือดความแข็งแกร่งของไบบี้ดงบวกสองร้อยจิตวิญญาณบวกสองร้อยร่างบวกสองร้อยความว่องไวบวกสองร้อยคะแนนคุณสมบัติอิสระเพิ่มขึ้นจากยี่สิบสี่เป็นสี่สิบแปด วิวัฒนาการสายเลือดทักษะการปั่นด้ายของไบบี้ดงและการทอผ้าใยได้พัฒนาเป็นพันธนาการใยแมงมุมแห่งความตายได้รับทักษะใหม่ Spider King ร่างโคลนโดเมนแห่งเทพสังหาร พันธนาการใยแมงมุมแห่งความตายดีเยี่ยมใยแมงมุมที่พ่นออกมาจะกลายเป็นใยแมงมุมในอากาศทันทีและใยแมงมุมนั้นมีพิษร้ายแรง Spider King Clone หายากสร้างร่างโคลนด้วยพลังงานมีพลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตัวหลักไม่มีปัญญาและต้องถูกชักใย Killing God Domain หายากปลดปล่อย Killing God Domain ซึ่งสามารถระงับคุณสมบัติของศัตรูได้ สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มคุณสมบัติของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ฉลาดหลักแหลมเมื่อมองไปที่คำที่หนาแน่นบนแผงระบบทางโมคนปัจจุบันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆเดิมทีเขาคิดว่าการปรับปรุงที่เขาคิดว่าเพียงพอแล้วแต่ตอนนี้มันเกินจริงกว่าที่เขาคิด ไม่เพียงแค่มิติที่สี่เพิ่มขึ้นโดยตรงสองร้อยคะแนนแต่คะแนน attribute อิสระยังเพิ่มเป็นสองเท่า แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ทังโมตกใจที่สุดคือทักษะการใช้ชีวิตของเขา ไม่สำคัญว่าคนธรรมดาจะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและเขามีระดับความมหายากสองระดับ สิ่งนี้ทำให้ความแข็งแกร่งของไบบี้ดงก้าวกระโดดอย่างไม่ต้องสงสัย สัตว์อัญเชิญไบบี้ดงเพศหญิงดินแดนสัตว์ดุร้ายลำดับที่หนึ่ง สายเลือดจักรพรรดิแมงมุมแห่งความตายผู้บังคับบัญชาอันดับแปด ความแข็งแกร่งหกร้อยสิบสองรัฐธรรมนูญสี่ร้อยสามสิบสปิริตหกร้อยยี่สิบสามความว่องไวห้าร้อยสามสิบ คะแนน attribute ฟรีศูนย์ทักษะการมัดใยแมงมุมแห่งความตาย แอล วี สาม Web Wing Venom แอล วี สอง Killing God Domain Spider King Clone แอล วี หนึ่ง ประสบการณ์ที่มีอยู่ สี่พันหกร้อยหกสิบ มองไปที่แผงคุณสมบัติสั่นสะเทือนโลกที่อยู่ข้างหน้าเขา ทางโมอดไม่ได้ที่จะรู้สึกภูมิใจเล็กน้อยบทที่ยี่สิบเก้าการทดลองที่เสร็จสิ้นแล้วเศษแปดส่วนสิบหนังสือใหม่สำหรับการสะสมดอกไม้ ฉันไม่รู้การทดลองแบบไหนที่จำเป็นในการอัปเกรดสายเลือดระดับแปดเป็นระดับเจ็ด เมื่อมองไปที่แผง attribute ของไบบี้ดงทางโมคลิกที่ลูกศรอัปเกรดที่อยู่ด้านหลังสายเลือดอย่างไม่แน่นอน จากนั้นเมื่อเขาพร้อมที่จะเลือกเนื้อหาของเสียงเตือนทำให้เขาอึ้งเล็กน้อย ติงขอแสดงความยินดีกับสัตว์อัญเชิญของเจ้าภาพที่สามารถก้าวไปสู่ระดับแปดชั้น First Class ได้สำเร็จและการทดสอบลำดับที่สองก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ โปรดเลือกความยากขององค์การทดลองลองความยากหนึ่งช่วยไบบี้ดงได้รับสายเลือดชั้นยอดการท้าทายช่วยปลดล็อกสายเลือดระดับเจ็ดได้สำเร็จ ลองความยากสองช่วยไบบี้ดงได้รับสายเลือดที่ยอดเยี่ยมความท้าทายที่ประสบความสำเร็จในการปลดล็อกสายเลือดระดับเจ็ดและหีบสมบัติทองแดง ความยากระดับสามช่วยให้ไบบี้ดงได้รับสายเลือดที่หายากได้สำเร็จประสบความสำเร็จในการเปิดสายเลือดระดับเจ็ดหีบสมบัติเงินและทักษะโดยกำเนิด อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่ดูตัวเลือกการทดลองใช้ที่ระบบกำหนดทางโมตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งมีสายเลือดหรือไม่ แต่ตอนนี้ไบบี้ดงไม่ใช่ระดับเทพแล้วเหรอนี่มันอะไรกัน เมื่อคิ้วของถังโม่ขมวดเข้าหากันเล็กน้อยเขาก็รู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินเสียงอีกครั้ง ตรวจพบว่าสายเลือดของไบบี้ดงเป็นจักรพรรดิแมงมุมแห่งความตายที่มีสายเลือดระดับพระเจ้าอยู่แล้วและภารกิจทดลองก็สำเร็จลุล่วงไปมากแล้ว ขอแสดงความยินดีกับไบบี้ดงที่ประสบความสำเร็จในการเปิดสายเลือดที่เจ็ด ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่ประสบความสำเร็จในการได้รับหีบสมบัติทองคำและสามชั้นท้าทายสวรรค์ สำเร็จมากเกินไปหีบสมบัติทองคำเกิดใหม่สามรอบเมื่อได้ยินทั้งสองสิ่งนี้ดวงตาของทังโมก็สว่างขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขั้นที่สามของชีวิตย้อนกลับฝนตกทันเวลาจริงๆและตอนนี้ถังโมยังขาดวิธีการฝึกฝนร่างกายจริงๆแม้ว่าจะสามารถเรียนรู้ได้ในสถาบันการศึกษาแต่สามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างในสถานศึกษา ท้ายที่สุดหากสิ่งนี้ได้รับการบ่มเพาะสำเร็จมันจะกลายเป็นอมตะได้ นี่ยังอยู่ระหว่างการศึกษาในภายหลังเรามาพูดถึงการเพิ่มสายเลือดของเจ้าตัวเล็กก่อน สายเลือดได้รับการปรับปรุงและสายเลือดของไบบี้ดงก็ประสบความสำเร็จในการพัฒนาจากระดับที่เหนือกว่าระดับแปดไปสู่ระดับที่ต่ำกว่าระดับเจ็ด สายเลือดดีขึ้นบีบีดงได้รับความแข็งแกร่งบวกเจ็ดสิบรัฐธรรมนูญบวกเจ็ดสิบความว่องไวบวกเจ็ดสิบวิญญาณบวกเจ็ดสิบประสบการณ์บวกหกสี่ศูนย์ศูนย์ ชีวิตที่ดีเมื่อเห็นประสบการณ์ครั้งสุดท้ายของหกพันสี่ทังโมก็กดปุ่มอัปเกรดอีกครั้ง ในการอัปเกรดสายเลือดต้องใช้ประสบการณ์ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย แต้มในการอัปเกรดระดับเจ็ดของไบบี้ดงให้ด้อยกว่าสื่อระดับเจ็ดซึ่งไม่มีประสบการณ์ กฎมีการเปลี่ยนแปลงทังโมรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นการขาดประสบการณ์อย่างกระทันหัน ท้ายที่สุดแล้วอันแรกก็เชื่อมต่อกันอย่างดีมาก่อนแต่ตอนนี้ อาจเป็นเพราะสายเลือดของ Dead Spider Emperor หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีทังโมก็นึกถึงเหตุผล เพราะค่าประสบการณ์ปัจจุบันเพิ่มเป็นสองเท่าเหมือนกฎแต่เขาเพิ่มเป็นสองเท่า และสิ่งนี้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าน่าจะเป็นเพราะสายเลือดของ Dead Spider Emperor และเนื่องจากรางวัลไม่ตามมาดังนั้นที่หนึ่งควรได้รับส่วนต่างเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า แต่นี่เป็นเรื่องปกติท้ายที่สุดแล้วสายเลือดก็แข็งแกร่งขึ้นและมีเหตุผลที่จะต้องการมากกว่านี้ เมื่อพิจารณาจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบ ที่มีอยู่ในคอลัมน์ประสบการณ์แล้วทังโมก็เลิกปรับปรุงสิ่งอื่นชั่วคราว รอให้ถึงพรุ่งนี้เพื่อยกระดับสายเลือดแล้วค่อยพูดถึงมัน กรีดดอดอดอคุณหิวไหมขณะที่ทังโมปิดแผงคุณลักษณะเขาเห็นชายตัวเล็กร้องออกมาอย่างเอื่อยเฉยเล็กน้อย ทังโมเข้าใจสิ่งนี้โดยธรรมชาติทันทีฉันหยิบลิงกูออกมาจำนวนมาก และคนตัวเล็กก็กินอย่างมีความสุขใช้เวลาไม่นานก่อนที่ฉันจะลดน้ำหนักได้ สองถึงสาม กิโล ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นทำให้ความอยากอาหารของเธอเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รอจนกว่าสิ่งต่างๆจะเสร็จสิ้นหีบสมบัติทองคำก็ถูกเปิดโดยทังโม เนื้อหายังคงอยู่ขวดยาหลอมร่างกายคุณภาพสูงขวดยารวบรวมวิญญาณระดับสูงและขวดยาเสือมังกรคุณภาพสูงหนึ่งขวด ดราก้อนไทเกอร์แดนใช้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งทังโมซึ่งนอนอยู่บนจวงถือแมงมุมตัวน้อยไว้และเริ่มย่อยยาทีละเม็ด บทที่สามสิบเวลาผ่านไปเร็วการพิจารณาคดีกำลังจะเริ่มขึ้นเศษเก้าส่วนสิบหนังสือใหม่สำหรับการสะสมดอกไม้ ในตอนเช้าตรู่ของวันถัดไปทังโมค่อยๆดึงแสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ออกจากร่างกายของเขาเข้าสู่ร่างกายของเขา ดวงตาของเขาค่อยๆเปิดขึ้นในคืนเดียวเขาได้รับมากมาย ยาเม็ดหลอมร่างกายระดับสูงสองขวดยาเม็ดตัดสินวิญญาณสองขวดต่ำและสูงและยาเม็ดมังกรและเสือระดับสูงหนึ่งขวดถูกเขาย่อยทั้งหมด นั่นทำให้ร่างกายของทังโมเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นห้าสิบและจิตวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นหกสิบ การเพิ่มขึ้นนี้อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ในด้านของไบบี้ดง แต่สำหรับทังโมแล้วมันกลับตาลปัตรไปแล้วและเมื่อคืนที่ผ่านมาเขายังประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ระดับที่หนึ่งขององค์การต่อต้านท้องฟ้าสามระดับและการล่มสลายที่รุนแรงทั้งแปด จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียนรู้แต่เป็นตอนที่เขาวางแผนที่จะเรียนรู้มัน จะตรงก็น่าจะเป็นเหตุผลของระบบในระยะสั้นทังโมปัจจุบันแม้ว่าจะไม่มีไบบี้ดงความแข็งแกร่งของเขาก็ค่อนข้างดี การประมาณการเบื้องต้นเปรียบได้กับนักศิลปะการต่อสู้ลำดับที่ห้าซึ่งคล้ายกับวะเมงดั้งเดิม ลุกขึ้นทังโมที่เดินออกไปที่ประตูมาที่ดาดฟ้าตามปกติและเริ่มฝึกฝน Purple Tea Holy Eye แต่หลังจากการฝึกฝนมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้ทังโมมีความสุขเล็กน้อย คุณดูพระอาทิตย์ขึ้นกับไบบี้ดงความโปรดปรานของไบบี้ดงที่มีต่อคุณบวกหนึ่งและประสบการณ์ของไบบี้ดงบวกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เมื่อคืนเขายังกังวลอยู่เลยเขาต้องการประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตและเขาได้คะแนนเพียงสิบคะแนนดังนั้นเขาจะทำอย่างไรเมื่ออายุได้ยี่สิบคะแนน วันนี้ประสบการณ์นี้ได้รับการอัปเกรดด้วยหลังจากมีหนึ่งร้อยแต้มแล้วทังโมก็เพิ่มเลือดของไบบี้ดงอีกครั้ง ขอให้ไบบี้ดงประสบความสำเร็จในชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด สายเลือดแบบนี้แทบจะทำให้นักเรียนของคิงชานอะคาเดมี่ทุกคนภาคภูมิใจได้ จุลภาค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  เช้าแล้วเมื่อคืนคุณหลับสบายหรือเปล่า เมื่อถังโม่โต้ตอบข้างนอกเสร็จและกลับมาพร้อมอาหารเช้า บิงคิงยันเพิ่งออกมาจากห้องน้ำด้วยใบหน้าแดงแน่นอนว่าการใส่กุญแจมือนั้นไม่สะดวกนัก ยังคงหัวเราะเมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของทังโมบิงคิงยันก็ต้องมองเขาอย่างดุเดือด ในเรื่องนี้ทังโมทำได้เพียงยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ รับประทานอาหารเช้า กินสิทำไมไม่กิน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและวันแห่งความพยายามก็ผ่านไปในพริบตา ทุกวันนี้ประสบการณ์การโต้ตอบในแต่ละวันของทังโมพุ่งสูงขึ้นจากประมาณ หนึ่งพัน เป็น หมื่น นอกเหนือจากการยกระดับสายเลือดของแมงมุมตัวน้อยจนถึงระดับเจ็ด ทังโมร่างโคลนของราชาแมงมุมได้รับการเลื่อนขั้นหนึ่งระดับ และทังโมซึ่งถูกพันธนาการด้วยใยแมงมุมแห่งความตายก็เลื่อนระดับขึ้นหนึ่งระดับเช่นกัน อาณาจักรยังถูกกลับไปยังลำดับที่สิบของสัตว์ร้ายโดยทังโม หากไม่ใช่เพราะเขาต้องเป็นสัตว์ร้ายเพื่อเข้าร่วมการทดลองทังโมคงจะต้องการดึงสัตว์ร้ายโดยตรง ไม่มีทางประสบการณ์เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ส่วนที่เหลือพวกเขาทั้งหมดถูกโยนไปที่พลังโดยทังโม ให้ความแข็งแกร่งของไบบี้ดงสูงถึงแปดร้อยคะแนนที่น่ากลัวอย่างต่อเนื่อง และไม่กี่วันเมื่อเขาคุมขังบิงคิงย่านป้าของเขาก็มาถามเกี่ยวกับเธออีกครั้ง แต่ถูกเขาไล่ออก ท้ายที่สุดเธอบอกสู้ฉิงเสวี่ยก่อนหน้านี้ว่าสัตว์ร้ายของเธอกำลังจะทะลุผ่านสัตว์ร้าย ในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นเรื่องปกติที่จะหายไปสองสามวัน ช่วงนี้งานหนักปลดกุญแจมือของบิงคิงย่านทังโมกล่าวเบาๆ การทดลองจะเริ่มในอีกหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้แม้ว่าบิงคิงย่านจะพูดจริงๆแต่ตระกูลใหญ่ก็ไม่มีเวลาที่จะกำหนดเป้าหมายเขา จบตอนที่สามสิบ สนับสนุนได้ที่ True Wallet ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สาม แปด สอง แปด หก ขอบคุณครับ